พันธะซาตาน EP 6 ผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ บิน นักสืบร่างเล็ก นั่งคาบบุหรี่ไว้พลางเพ่งมองพิมพ์ มันไม่ยุติธรรมเลย ที่เขาต้องคอยหาข้อมูลต่างๆให้กับเธอ โดยแลกกับการหาลูกค้า เขาอดโมโหความเขี้ยวของอีกฝ่ายไม่ได้ คราวนี้ผมต้องได้ค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อหน่อย หากอยากให้ผมช่วยสืบแล้วก็ ได้สิ ครั้งนี้ขอแค่เพียงคุณรีบรายงานฉัน ค่าตอบแทนของคุณสูงอย่างแน่นอน บินเอื้อมมือไปหยิบแฟ้มบนโต๊ะ ทำทีราวกับพิจารณาเอกสาร ผมขอเวลาไม่นาน คุณจะได้รับข้อมูลแบบละเอียดในเมลของคุณ อย่าลืมโอนค่าตอบแทนให้กับผมก่อนครึ่งหนึ่งล่ะ ผมจำเป็นต้องใช้เงินก้อนนั้นถึงจะได้เริ่มดำเนินการได้ ไม่มีปัญหา ฉันจะโอนให้คุณเลยทันทีก็ยังได้ เพราะงานนี้ด่วนที่สุด เสียงข้อความแจ้งเตือนโทรศัพท์ของบินดังขึ้น เขามองตัวเลขอย่างไม่เชื่อสายตา ผมจะรีบดำเนินการให้คุณเลยตอนนี้ หลายชั่วโมงต่อมา พิมพ์ได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เธอปริ้นข้อมูลต่างๆใส่ลงในแฟ้ม เพื่อนำไปมอบให้กับแนนซี่ เมื่อพิมพ์เดินเข้ามาภายในห้องหนังสือ เธอวางแฟ้มเอกสารไว้บนโต๊ะเบื้องหน้าของแนนซี่ ขอบใจเธอมาก ฉันขอเวลาอยู่คนเดียวสักพัก แนนซี่พูดพลางหยิบเอกสารภายในแฟ้มขึ้นมาพิจารณา หัวใจของเธอเต้นรัวไม่หยุด ภาพที่เธอเห็นคือใบหน้าของชายเจ้าเล่ห์ สายตากิ้งกอก ใบหน้าสามีเก่าของคาร่า เธอรู้สึกเบิกบานที่ได้รับข่าวดีครั้งนี้ แม้จะดูเสี่ยง แต่เธอตัดสินใจแน่วแน่ ที่จะลองใช้งานราฟาเอลดู ปัญหามีอยู่ว่า เธอไม่ควรออกหน้าเจออีกฝ่ายด้วยตนเอง แนนซี่นั่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วรอยยิ้มหยักก็ผุดขึ้นที่ริมฝีปากของเธอ1 ชั่วโมงต่อมา เสียงโทรศัพท์ดังไม่หยุด รับสายแทนผมทีสิ ราฟาเอลกล่าวอย่างงัวเงีย ไอ้โง่ที่ไหนโทรมาไม่หยุด ผมบอกให้คุณช่วยรับสายให้ผมหน่อย ราฟาเอลตวาดเสียงดังลั่นบ้าน เสียงโทรศัพท์ยังคงดังไม่หยุด เขาเอื้อมมือไปคว้าอย่างเดือดดาล ผมไม่มีเงินจ่าย ไม่ต้องโทรมาอีก ผมจะนอนเข้าใจไหม คาร่าเมียเก่าของคุณตอนนี้เธอแต่งงานใหม่ สามีของเธอรวยมาก พอที่จะช่วยคุณใช้หนี้ไปจนหมด หากคุณต้องการเงิน แค่คุณไปหาเธอ ตามที่อยู่ที่ฉันจะบอกนี้เท่านั้น ราฟาเอลลังเล แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเมียเก่าของผมชื่อคาร่า คุณไม่จำเป็นต้องรู้อะไรเกี่ยวกับฉัน ถ้าอยากได้เงินก็ไปตามที่อยู่ที่ฉันบอก เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ผมขอหากระดาษก่อน แนนซี่เงียบไปครู่หนึ่ง ได้ ราฟาเอลจดอย่างรวดเร็ว แนนซี่กำลังรอชมความพินาศของคาร่าอย่างใจจดใจจ่อ เธอรู้ได้ว่าราฟาเอลเป็นหนี้พนัน ซึ่งก็หมายความว่าอีกฝ่ายจะใช้โอกาสทั้งหมดที่มีอยู่นี้ รีดไถเงินจากคาร่าทุกวิถีทาง ทุกสิ่งทุกอย่างได้เริ่มต้นขึ้นตามแผนของเธอ ในไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ราฟาเอลมุ่งหน้ามายังบ้านที่คาร่าอยู่ ตอนแรกเขาไม่อยากเชื่อคำพูดของคนปลายสาย แต่พอมาเห็นกับตาของตนเองแล้ว ทุกอย่างจริงอย่างที่คนปลายสายบอก เธอเดินเข้ามาในบ้านด้วยท่าทางมีสง่าราศีราวกับผู้ดี ราฟาเอลยังคงหวนคิดถึงวันคืนเก่าๆ ระหว่างเขากับคาร่า เธอสนใจเป็นภรรยาของเขา เธอมีชีวิตชีวาสดใส กระทั่งเขาทุ่มเทใจให้กับเธอ แต่พอนานวันที่อยู่ด้วยกัน ทั้งคู่กลับมีเพียงปากเสียงทะเลาะกันตลอดเวลา เธอมักจะเซ้าซี้กวนใจเขาเรื่องเงินทั้งที่เขาเองก็ยอมนำเงินเก็บทั้งหมดของตนเอง ใช้ในการเนรมิตงานแต่งให้กับเธอจนหมด เขาแค่หยิบยืมเงินของเธอมา ใช้เพื่อในการเสี่ยงโชคบ้างก็เท่านั้น แต่ใครจะไปคาดคิด ยิ่งเล่นกลับยิ่งถลำลึก จนไม่อาจใช้หนี้ได้ เขาจำเป็นต้องหนีบรรดาเจ้าหนี้ ราฟาเอลเชื่อว่าบรรดาเจ้าหนี้ไม่มีทางทำร้ายคาร่าอย่างแน่ นี่แสดงว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจทำในตอนนั้นไม่ผิด เท่าที่ดูตอนนี้คาร่าก็สุขสบายดีกว่าเขาซะด้วยซ้ำ เสียงเคาะประตูดังไม่หยุด ทันทีที่คาร่าเปิดประตู เธอเห็นใบหน้าของราฟาเอล สีหน้าของเธอกลับเปลี่ยนเป็นขาวซีด ขณะที่เธอกำลังรีบร้อนปิดประตู แต่อีกฝ่ายยื่นมือมา พร้อมออกแรงผลักจนเธอเสียหลัก ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ดีใจที่จะได้เจอฉันอีกครั้งนะคาร่า ออกไปจากบ้านของฉัน ก่อนที่ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ อ๋อ เธอมีความกล้ามากกว่าแต่ก่อนซะอีกนะที่รัก ราฟาเอลเอื้อมมือไปจับมือของเธอ เธอแต่งงานใหม่แล้วจริงๆด้วย แหวนวงนี้ดูท่าน่าจะได้ราคาอยู่ คาร่าขมวดคิ้ว ไว้ คุณจะทำอะไร ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ หรือว่าเธออยากให้ฉันใช้วิธีแบบสมัยก่อนเหรอ เอาแหวนนั่นมาให้ฉัน แล้วฉันจะไปจากที่นี่แต่โดยดี ไม่ ฉันไม่มีทางให้อะไรแกทั้งนั้น กล้าลองดีใช่ไหม ราฟาเอลบีบคอของคาร่า แล้วหัวเราะอย่างลำพองใจ มือของเธอพยายามปัดป่ายไม่หยุด ให้ดีๆก็ไม่เจ็บตัว แต่ในเมื่อเธออยากจะลองดีกับฉันเองนะ ใบหน้าของคาร่าเปลี่ยนเป็นแดงก่ำ เธอแทบจะไม่เหลือเรี่ยวแรงอยู่แล้ว ราฟาเอลพบว่าร่างของเธอในตอนนี้หยุดดิ้น เขาจึงปล่อยมือ เธอทำตัวของเธอเองนะคาร่า จะมาโทษฉันก็ไม่ได้ ราฟาเอลไม่สนใจอะไร เขาถอดแหวนทองที่นิ้วของคาร่า แล้วเดินเข้าไปค้นหาข้าวของที่มีค่าอื่นๆ กระทั่งได้ของมีค่าและเงินจำนวนหนึ่ง เขาจึงเดินมาดูคาร่าที่ยังคงนอนหมดสติอยู่ที่เดิม ทันใดนั้นในใจของเขาเริ่มร้อนรน สัญชาตญาณทำให้ราฟาเอลยื่นมือไปแตะจมูก เขาร้องขึ้นมา ฉันไม่ได้ฆ่าเธอนะ เธอต่างหากที่บังคับฉันเอง ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว หากมีคนมาเห็นร่องรอยบนลำคอแล้วก็ ต้องมีคนตามสืบจนพบตัวเขาอย่างแน่นอน ราฟาเอลตั้งใจทำลายหลักฐานต่างๆ เขาเดินเข้าไปที่ในครัวและเปิดเตาแก๊สทิ้งไว้ หลังจากที่ราฟาเอลออกจากบ้าน เขาโยนไฟแช็กเข้าไปภายในบ้าน เพียงไม่นานเพลิงไหม้ก็แผดเผาบ้านภายในระยะเวลาไม่กี่อึดใจ ราฟาเอลรีบเร่งเดินทางออกจากที่เกิดเหตุ อย่างไรก็ตาม ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว เขาทำได้เพียงแค่หลบหนีเท่านั้น กลัวแต่ว่าตอนนั้นจะมีใครมาเห็นเขาที่บ้านของคาร่าหรือเปล่า แล้วสาวตัวมาถึงเขา เหตุการณ์จากไปอย่างกระทันหันของคาร่า เมื่อชอนได้รับข่าวไฟไหม้บ้าน ซึ่งคาร่าหนีออกมาจากในที่เกิดเหตุไม่ทัน จึงทำให้เสียชีวิต ชอนแทบไม่อยากจะเชื่อหูของตนเอง ทั้งที่ช่วงเย็นเขาก็จะกลับมาอยู่แล้วแท้ๆ แต่ตอนนี้ไม่มีกระทั่งบ้านและแม่ของเขาอีกต่อไปแล้ว โนอาไม่คาดคิดว่าจะเกิดเรื่องกับคาร่าเร็วขนาดนี้ ที่สำคัญเขาไม่คิดว่าแนนซี่จะลงมือได้เหี้ยมโหด ตอนนี้นายต้องไปพักอยู่กับฉันก่อน ส่วนเรื่องอื่นๆรอผลชันสูตรก่อนแล้วค่อยว่ากัน ผมไม่อยากไปรบกวนคุณมากกว่านี้ ผมรู้เรื่องทั้งหมดระหว่างคุณกับแม่ของผม ในเมื่อตอนนี้คาร่าจากไปแล้วก็ถือซะว่าสัญญาระหว่างคุณกับคาร่าก็จบลง ในสถานการณ์อย่างนี้ โนอาคาดไม่ถึงว่าชอนจะปฏิเสธความช่วยเหลือจากตน หากเรื่องที่เกิดขึ้นกับคาร่าเป็นฝีมือของแนนซี่ ไม่ว่าอย่างไรเขาก็มีส่วนต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเขาเองก็เป็นคนดึงคาร่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องวุ่นวาย โนอารู้สึกกังวล ต่อให้ตอนนี้แม่ของเธอจากไปแล้ว แต่ในฐานะที่ฉันแต่งงานกับคาร่า ฉันก็ยังคงมีฐานะเป็นพ่อของเธออยู่ ฉันขอสั่งให้เธอไปอยู่กับฉัน ชอนตกตะลึง เขาไม่เข้าใจว่าทำไมโนอาถึงยังต้องมาคอยดูแลตนเอง หลังจากเงียบไปครู่ใหญ่ โนอาก็เอ่ยปาก นายจะอยู่ตัวคนเดียวโดยไร้ที่อยู่และคนคอยดูแลในตอนนี้ไม่ได้ ผมโตพอที่จะตัดสินใจอะไรเองได้แล้ว โดยไม่ต้องเป็นภาระให้กับคุณ ถ้าอย่างนั้นจะไปอยู่ที่ไหน ในเมื่อตอนนี้เงินสักบาทนายก็ยังไม่มี ถึงแม้เขาจะไม่เคยอยู่ตัวคนเดียวมาก่อนก็ตาม แต่ต่อไปเขาจำเป็นต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก ท่าทีดื้อรั้นของชอนนั้น ใช่ว่าโนอาเพิ่งจะเคยพบเห็นเป็นครั้งแรก ในเมื่อไม่ยินยอม เขาก็ต้องบังคับอีกฝ่ายเท่านั้น โนอายื่นมือหนาของเขา คว้ามืออีกฝ่ายไว้แน่น คราวนี้ไม่ว่าอีกฝ่ายจะแข็งขืน ไม่ยินยอมยังไง ก็ถูกจูงไปอย่างง่ายดาย ชอนระงับความไม่พอใจบนใบหน้าของตน หากเป็นก่อนหน้าเขาคงไม่ยอม แต่ด้วยเรี่ยวแรงที่มากกว่าทำให้เขาต้องยอมอีกฝ่าย มือของโนอาอบอุ่น ถึงแม้ใบหน้าของอีกฝ่ายจะเย็นชาก็ตาม ชอนส่ายหน้าไม่หยุด ตอนนี้ที่เขาอ่อนโยนและเมตตาต่อตนเอง ก็เพราะสัญญาที่เคยตกลงกันไว้กับคาร่าเพียงเท่านั้น ถ้าไม่อยากให้ฉันกังวลใจ ก็หยุดทำตัวเหลวไหลซะ ตกลงไหม นั่นคือคำพูดของโนอา ซึ่งดูท่าทางเขาคงพยายามที่จะทำหน้าที่พ่อที่ดีของผมในขณะนี้ ในวินาทีต่อมาโนอาก็พาผมมายังบ้านของเขา เข้ามาสิ ไม่ต้องห่วง นอกจากพวกเราแล้วที่นี่ก็ยังมีจีนอีกคนหนึ่ง เขามักจะอยู่บ้างไม่อยู่บ้างก็ตาม แต่นายควรอยู่ห่างๆจากจีนให้มากจะดีที่สุด ฉันไปทำอะไรให้นายต้องรังเกียจฉันขนาดนั้น เสียทีที่เป็นเพื่อนกัน แต่นายกลับไม่เคยไว้ใจฉันเลย รู้หรือเปล่าว่าฉันเสียใจมากขนาดไหน กับคำพูดของนาย โนอาเหลือบมองจีนแวบหนึ่ง ก่อนเดินพาชอนไปที่ห้อง หลังจากลังเลอยู่พักใหญ่ ชอนเลือกที่จะอยู่ที่นี่ หากให้อยู่กันตามลำพังเพียงสองคน ตนเองคงรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ในเมื่อมีคนอื่นอยู่ด้วย ตนจึงรู้สึกเบาใจขึ้นอย่างบอกไม่ถูก ประตูห้องถูกเคาะอยู่นาน แต่คนภายในห้องกลับไม่ยอมเดินมาเปิด หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชอนหรือเปล่า โนอารีบร้อนหากุญแจสำรองมาไขประตู จีนเห็นสีหน้าย่ำแย่ของโนอา เขาจึงคิดว่าอีกฝ่ายต้องเกิดเรื่องแน่ ถึงได้รีบร้อนเดินไปยังห้องที่ชอนพักด้วยอีกคนนึง แต่ใครจะคาดคิดทันทีที่ประตูเปิดออก ชอนนอนหลับอยู่บนเตียงราวกับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ราว
นอนสบายเลยนะ ทั้งที่คนอื่นตกใจกันแทบแย่ จีนเลิกคิ้วขึ้นสังเกตสีหน้าโนอาที่ยังยืนนิ่งอยู่ พวกเราไปกันเถอะ เขานอนได้ก็ถือว่าดีแล้วสำหรับพวกเรา ตอนแรกยังคิดเป็นห่วงอยู่ ว่าจะนอนไม่หลับเพราะเพิ่งจะเจออะไรแย่ๆมา นี่ฉันคงคิดมากเกินเหตุ ก่อนเดินออกจากห้อง โนอาก็ไม่ลืมเปิดไฟทิ้งไว้ นายเปิดไฟทำไม เดี๋ยวแสงสว่างก็แยงตาเขาทำให้เขาตื่นหรอก ชอนเขากลัวความมืด อ๋อ รู้ใจกันดีแฮะ จีนพอได้ยินคำตอบเขาก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ ไม่แน่ ในอนาคตนายอาจจะเปลี่ยนจากผู้ปกครองของเด็กคนนี้กลายเป็นอย่างอื่นก็ได้ พูดเหลวไหล ไปห้องของนายได้แล้ว งานน่ะทำให้ไวเหมือนกับยุ่งเรื่องของชาวบ้านบ้างนะ จีนได้แต่หัวเราะอยู่ในลำคอ เขายังไม่อยากหมดสนุกเรื่องความรัก มักจะมาตอนผ่านความยากลำบากมาด้วยกัน เมื่อก่อนตนมักจะได้ยินแต่ไม่ค่อยใส่ใจ แต่คราวนี้ตนเองกลับมั่นใจ ชอนถอนหายใจเฮือกใหญ่ เขายังไม่อยากเจอใคร จึงแกล้งหลับ คิดไม่ถึงว่าโนอาจะเข้ามาดูตนภายในห้อง วันนี้เขาทั้งสับสนและสิ้นหวัง ทว่ากลับยังมีโนอาคอยห่วงใยตน เช้าวันรุ่งขึ้น ชอนตื่นมาส่องกระจก แต่กลับพบว่าดวงตาของตนแดงก่ำอย่างเด่นชัด ถ้าออกไปนอกห้องทั้งอย่างนี้ อาจจะยิ่งทำให้โนอาเป็นกังวล เมื่อเดินออกจากห้อง ชอนหันมองซ้ายทีขวาที เขาตัดสินใจวิ่งไปอย่างรวดเร็วออกไปจากบ้าน
เพื่อ
อะ นายรีบอะไรขนาดชนคนได้ทั้งคน เสียงของจีนดังพอที่จะทำให้อีกคนปลายตามามองทางเขา ผมขอโทษครับ คุณจีน ผมไม่ได้ตั้งใจ ชอนก้มหน้าก้มตา จดจ่ออยู่กับปลายเท้าของตนเอง ทำไมต้องรีบออกไปข้างนอก เรื่องของคาร่า ฉันให้คนอื่นช่วยจัดการให้แล้ว ช่วงนี้นายพักอยู่บ้านก่อน ส่วนของใช้ต่างๆ ฉันจะพาไปซื้อในช่วงบ่าย ชอนไม่ได้ปฏิเสธ ฉันต้องไปบริษัทก่อน จีนจะอยู่เป็นเพื่อน หากเขาทำตัวลุ่มล่ามก็โทรบอกฉันได้ทันที โนอาพูดทิ้งท้าย ก่อนจะรีบร้อนเดินออกไป ชอนได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น ตนก็พอจะโล่งอก แต่กลับพบว่าจีนกำลังจ้องมองเขาด้วยสีหน้าเหมือนยิ้ม คุณจีน ชอนรู้สึกร้อนรนนิดๆ อีกฝ่ายส่งเสียง อืม ในลำคอ แล้วเพ่งพินิจใบหน้าของชอนโดยละเอียด คราวหลังก็อย่าร้องไห้มากจนตาบวม ในตู้เย็นมีแผ่นเจลเอาไปประคบสิ ชอนรีบปฏิเสธ ไม่เป็นไรครับ ถ้าโนอามาเห็นเข้าช่วงบ่ายคงยุ่งน่าดูเลยล่ะ จีนยิ้มที่มุมปาก ชอนอึ้งไปเล็กน้อย แต่ก็พูดขอบคุณอีกฝ่ายที่เตือนเขา ฉันอยู่ห้องข้างๆ ถ้ามีอะไรก็เรียกได้ พริบตาต่อมา ชอนกลับมาที่ห้องของตน พร้อมกับแผ่นเจลเย็น เขานอนประคบตาอย่างว่าง่าย อีธานเคาะประตูห้อง เขาเดินเข้ามาพร้อมเอกสาร บอสครับ บ่ายวันนี้ต้องเซ็นเช็คด่วน บอสพอมีเวลาสำหรับช่วงบ่ายไหมครับ1 ชั่วโมง เพราะฉันมีนัด หากที่เหลือไม่ทันก็ให้เลื่อนไปก่อนแล้วกัน ครับบอส ช่วงนี้จีนใช้งานอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า มีแค่เอกสารและข้อมูลบางส่วนเท่านั้นครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ หากเขาจัดการงานครั้งนี้สำเร็จ ฉันจะจ่ายโบนัสเพิ่มให้นายเป็นพิเศษแล้วกัน ขอบคุณครับบอส อีธานยิ้มเมื่อได้ยินอย่างนี้ เขาต้องรีบทุ่มเทความพยายาม ปกติชอนมักไปห้างสรรพสินค้าประจำกับคาร่า หน้าที่หลักของเขาคือเด็กหิ้วของ คาร่ามักจะเลือกซื้อของเกือบหมดวันหนึ่ง จนชอนปวดแขนจากการหอบหิ้วของพะรุงพะรัง แต่คราวนี้กลับแตกต่าง โนอาให้ตนเพียงแค่ลองชุด แล้วให้ทางร้านจัดส่งไปที่บ้าน ดูท่าจะเป็นร้านประจำของเขา แต่ละชุดเขาเลือกแบบไม่มีทีท่าลังเลต่อราคาบนป้าย ชอนได้แต่กลืนน้ำลายเสนอว่าซื้อชุดเพียงไม่กี่ชุดก็พอ โนอาใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเห็นพ้อง ดีเหมือนกัน อีกไม่กี่วันก็จะมีคอลเลคชันใหม่ออกมา เดี๋ยวค่อยมาดูเพิ่มแล้วกัน หลังจากเลือกซื้อเสื้อผ้าเสร็จ โนอาชวนทานอาหารร้านใกล้ๆ ชอนไม่ได้คัดค้าน เนื่องจากตัวเขาเองก็เหนื่อย จนแทบจะหมดแรง ตอนนี้เขาอยากหาที่นั่งพัก เรื่องบังเอิญเกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนที่ทั้งคู่เดินเข้ามาภายในร้านพอดี กลับพบอีธานนั่งทานอาหารอยู่กับจีน ทำไมสองคนนี้ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ จีนส่งยิ้มแห้งๆ ให้กับพวกโนอา ฉันพาอีธานมาแนะนำให้รู้จักกับทีมงานของฉัน พวกเขาเพิ่งกลับไปก่อนหน้า พวกนายสองคนจะเข้ามาได้สักพัก พูดจบจีนส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากอีธาน จริงครับบอส ถ้าบอสไม่รังเกียจนั่งทานโต๊ะเดียวกันกับพวกเราจะดีกว่า จะได้ไม่ต้องรอคิว โนอาจ้องมองท่าทีมีพิรุธของจีน แม้กระทั่งตัวจีนเองยังเกือบสำลักอาหารออกมา โนอาสั่งอาหารของตนเพียงแค่ 2-3 อย่าง จากนั้นหันไปถามชอน ช่างเอาใจกันจริงๆ อีธานจ้องมองอย่างเงียบๆ อาหารถูกยกมาเสิร์ฟอย่างรวดเร็ว จีนนึกสนุกอยากเพิ่มอรรถรส เขาจึงชวนทุกคนเล่นเกม แต่กลับถูกทุกคนปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย นับว่ามื้อนี้จืดชืดที่สุดที่เขาเคยทานมา ระหว่างนั้นชอนขอตัวไปเข้าห้องน้ำ อีธานขอตัวไปรับโทรศัพท์ ที่โต๊ะจึงเหลือเพียงแค่โนอากับจีนที่นั่งกัน จีนมองแหวนบนนิ้วยังใส่อยู่อีกเหรอ ในเมื่อคนก็ตายไปแล้ว โนอาส่งเสียงอืมในลำคอ ขณะที่ชอนกำลังจะเดินกลับมาจากห้องน้ำ ในจังหวะเดียวกันนั้น อีธานคุยโทรศัพท์เสร็จ ทั้งคู่จึงเดินมาพร้อมกัน เสียใจด้วยนะ เรื่องแม่ของนาย ขอบคุณครับ ฉันหวังว่านายคงจะไม่ใช้ความน่าสงสารของตัวเอง พยายามเข้าหาบอสหรอกนะ อย่าลืมว่าบอสยังคงเป็นพ่อเลี้ยงของนายอยู่ ผมเปล่านะ ให้มันจริงเถอะ ฉันจะไม่ยอมถอย เหมือนกับครั้งก่อนอีกแน่ จีนมองเห็นอีธานยืนคุยกับชอนที่อยู่ห่างไป เขาไม่เข้าใจจริงๆ ว่าโนอาทนชีวิตจืดชืดน่าเบื่อ แบบนี้ได้ยังไง ในเมื่อตัวเองตอนนี้ก็เป็นอิสระจากพันธสัญญาแล้วแท้ๆ แต่ยังคงวางตัวเหมือนเดิม จีนยิ้มทีหนึ่ง นายไปส่งอีธานหน่อยสิ ยังไงเขาก็ช่วยงานของฉันจนเหนื่อย แล้วนายไม่ได้เอารถมาเองหรือไง ฉันเพิ่งส่งรถของตัวเอง เข้าศูนย์ซ่อม ขอติดรถนายหน่อยนะ ถึงต่อให้ฉันปฏิเสธ แล้วนายจะไม่ไปอย่างนั้นเหรอ จีนยิ้มกว้าง ฉันก็ยังจะไปอยู่ดี ช่วงนี้ฉันถังแตกนายก็รู้นี่ โนอารอกระทั่งทุกคนขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว เขาจึงขับไปส่งอีธานก่อน ระหว่างทางอีธานที่นั่งอยู่เบาะหลังข้างๆชอน เขาชวนอีกฝ่ายคุย หลังจากจัดงานศพของแม่นายเรียบร้อยแล้ว นายตั้งใจจะย้ายไปอยู่กับพ่อแท้ๆของตัวเองไหม ประโยคนี้ทำเอาชอนนิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่ เขาไม่รู้เลยว่าพ่อแท้ๆของเขาชื่ออะไร ที่สำคัญยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า โนอาเพ่งมองกระจกหลังก่อนจะตอบ ตอนนี้ฉันเป็นพ่อเลี้ยงของเขา ต่อไปฉันจะเป็นคนดูแลเขาเอง จีนมองออกว่าโนอาดูแปลกๆแต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่วายปลอบโยนชอนให้สบายใจ นายยุ่งขนาดนี้ยังต้องคอยดูแลคนอื่นเพิ่มอีกจะไหวเหรอ โนอายิ้มแน่อยู่แล้วขนาดนายมาอยู่กับฉันโดยไม่ได้เชิญ ยังดูแลดีขนาดนี้เลยนี่ แค่เพิ่มมาอีกคนจะเป็นไรไป จีนรู้สึกจุกอก จนแทบอยากจะกระอักเลือดออกมา อีธานนึกเสียใจที่ตนเองต้องการจะซ้ำเติมชอนแต่ผลกลับย้อนมาตอกย้ำตนเองให้ยิ่งเจ็บปวด เขานั่งนิ่งเงียบจนกระทั่งถึงบ้านแล้วกล่าวขอบคุณโนอาในที่สุดเขาก็ควรตัดใจเสียที พิมพ์บอกมาสิว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริง ข่าวที่เธอได้ยินมานั้นมันผิดคุณแนนซี่คะ เรื่องทั้งหมดได้รับการยืนยันแล้ว อีกไม่กี่วันก็จะมีการจัดงานศพให้คาร่า แนนซี่อึ้งไปชั่วครู่ แล้วหมอนั่นล่ะ ตำรวจสงสัยว่าเป็นฝีมือของเขาหรือเปล่า คุณแนนซี่ใจเย็นก่อนนะคะ เท่าที่ฉันทราบมา คาร่าตายจากไฟไหม้บ้านแนนซี่เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดต่อ เอกสารที่เกี่ยวข้องกับคาร่าทั้งหมด ให้ไปทำลายทิ้งซะส่วนเรื่องนักสืบเธอไปจัดการให้ฉันหน่อย อย่าให้ใครสงสัย ว่าฉันติดต่อเกี่ยวข้องกับเขา ค่ะ พิมพ์ขานรับ เธอพอจะคาดเดาสาเหตุที่แนนซี่ร้อนรน อาจเป็นเพราะราฟาเอลเกี่ยวข้องกับการตายของคาร่า แนนซี่นึกเสียใจที่ไว้ใจราฟาเอลมากเกินไป เธอแค่คิดว่าอีกฝ่ายข่มขู่เพื่อต้องการเงินแต่ เรื่องกลับกลายเป็นการฆาตกรรมซึ่งหากราฟาเอลโดนจับกุมตัวแล้วก็ ตัวเธอเองก็มีโอกาสที่จะโดนหางเล่ไปด้วย จะยังไงก็ช่าง ฉันไม่มีทางยอมติดคุกตอนแก่แน่ระหว่างที่นั่งคิดหาหนทางภายในห้องอยู่คนเดียวนั้นพีมที่เดินออกไปจากห้องก่อนหน้านี้ได้แอบฟังอยู่อีกฝั่งของประตู แนนซี่ ต่อให้เธอคิดหนี พรุ่งนี้ก็ไม่ทันซะแล้ว โทรศัพท์มือถือดังขึ้นอีกครั้งชื่อของแนนซี่ปรากฏบนหน้าจอ คราวนี้โนอาตัดปัญหาด้วยการปิดเครื่องแล้วเข้านอนวันรุ่งขึ้นเขาไปทำงานปกติ กระทั่งหันไปมองโทรศัพท์มือถือที่ปิดเครื่องไว้จนถึงตอนนี้ คุณโนอา พวกเราขอรบกวนเวลาของคุณสักหน่อย โนอานิ่งเฉยไม่ตอบอีกฝ่าย เขาจึงแสดงบัตรตำรวจยื่นให้โนอาดูโนอาจึงยินยอมตามอีกฝ่ายออกไปแต่โดยดีโนอาไม่เคยเห็นสภาพของแนนซี่ย่ำแย่ขนาดนี้มาก่อน เธอเดินซวนเซออกมาจากห้องสอบสวนแนนซี่สะดุ้งเฮือกเมื่อเห็นโนอา เธอรีบร้อนรนเดินเข้ามาหาเขาแต่กลับถูกตำรวจพยุงตัวเธอออกไปตำรวจนายหนึ่งนั่งเงยหน้าขึ้นมา จ้องมองโนอาเขม็ง ราวกับกำลังพิจารณาท่าทีว่าเขามีท่าทีเช่นไรแต่ดูท่ารับมือโนอาไม่ง่ายอย่างเช่นรายก่อน ชายหนุ่มไม่ได้ส่งเสียงโวยวายไม่ได้เอะอะอาละวาดเอาแต่นั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ ตำรวจ คิดด้วยความหมอนใจ ทว่ายังคงถามฝ่ายต่อไปอย่างใจเย็น คุณรู้จักคาร่ามานานเท่าไหร่ ถึงได้ตัดสินใจแต่งงานกับเธอ ผมรู้จักเธอได้เพียง1 เดือน และตัดสินใจแต่งงานกับเธอ อ๋อ ไม่คิดว่าเร็วไปหน่อยหรือครับ ตำรวจยิ้มออกมา ด้วยอายุขนาดผมคงตัดสินใจดีแล้วล่ะครับ การแต่งงานสำหรับผมไม่เกี่ยวกับเวลาที่คบหา ตำรวจโน้มหน้าพลางหายใจหนักๆ คุณอยากให้เธอตายใช่ไหมครับ ทำไมผมถึงต้องอยากให้เธอตายด้วย ในเมื่อเราสองคนก็ไปด้วยกันได้ดี ไม่ได้มีปัญหาอะไร ตำรวจพยายามข่มขู่ให้อีกฝ่ายกลัว เผื่อจะได้เผยพิรุธ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจผิดอีกฝ่ายไปจริงๆ งั้นคุณรู้จักราฟาเอลไหม ผมไม่ทราบว่าเขาคือใคร คุณตำรวจเอ่ยชื่อของเขามา ดูท่าทางเขาน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ คุณฉลาดจริงๆ กลับบีบให้ตำรวจอย่างผมต้องตอบคำถามของคุณแทน เขาคือสามีเก่าของภรรยาคุณ เธอเคยพูดชื่อของเขาให้คุณฟังบ้างไหม ที่ผ่านมาคาร่าไม่เคยเอ่ยเรื่องอดีตของเธอให้ผมฟังเลยสักครั้ง และผมก็ไม่ชอบฟื้นฝอยเรื่องในอดีต ภายในห้องสอบสวนตกอยู่ในความเงียบ ผมขอบคุณที่คุณให้ความร่วมมือ และเสียสละเวลามาที่นี่ หากมีอะไรต้องการสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็ คุณคงไม่ปฏิเสธนะครับ ครับ ผมขอตัวก่อน ขณะที่โนอาเดินออกมาจากห้องสอบสวน เขาเพิ่งนึกได้ว่าตัวเองลืมเปิดเครื่องตั้งแต่เมื่อคืน โปรดติดตามตอนต่อไป